นี่ก็จะเป็นการจำลองชุดขับไดมอเตอร์ ก็นี่จะเป็นแหล่งจ่าย ชุดล่างก็จะเป็นชุด จ่าย sawtooth นะครับ 12 โวลต์ บวกอย่างเดียว อีกชุดก็จะเป็น ชุดขับ นี่ก็จะ เป็นไฟที่ขับมอเตอร์ครับ ในที่เห็นโวลต์เริ่มขยับแล้วครับ มอเตอร์หมุน นี่ประมาณ 25% นะครับ นี่ประมาณ 50% นะครับ มอเตอร์ก็ speed ก็เริ่มเปลี่ยนนะครับ นี่ก็อยู่ประมาณ 70 75% นะครับ แรงดันก็ขึ้นมา ความเร็วมอเตอร์ก็เปลี่ยนนะครับ ทีนี้ก็จะลอง 100% นะครับ นี่ก็คือ 100% นะครับ ค่า max สูงสุด เห็นไหมเส้นจะออกสูงสุดนะครับ แล้วโวลต์ก็จะขึ้น speed มอเตอร์ก็คือเร็วที่สุดของตอนนี้นะครับ ก็แรงจ่ายประมาณ 8 โวลต์นะครับ มอเตอร์หมุนด้วยกำลัง 8 โวลต์นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ
ตัวนี้นะครับเป็นวงจรในการทำงานนะครับ IC ตัวแรกนะครับ ตัวนี้ หน้าที่ของมันนะครับ เป็น IC 16 ขานะครับ จะทำหน้าที่สร้าง sawtooth นะครับ R volume ตัวนี้นะครับ เป็นตัวปรับ ไฟตรงนะครับ เพื่อเปรียบเทียบกับ sawtooth นะครับ เพื่อที่จะสร้าง PWM นะครับ ในอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ LM311 นะครับ เป็น Op Amp นะครับ ทำหน้าที่เปรียบเทียบสัญญาณนะครับ เพื่อที่จะเอาไปไดมอเตอร์นะครับ ในชุดนี้สำคัญมากครับ ตัวที่เป็นสีขาวๆนะครับ คือ Opto นะครับ จะทำหน้าที่แยกกาวของภาคกำลังนะครับ กับภาคไดนะครับ ให้แยกจากกันเพื่อไม่ให้ไฟ ที่มีค่าต่างกัน มารบกวนกันนะครับ และตัวนี้นะครับ MOSFET นะครับ MOSFET ตัวนี้ทำหน้าที่ควบคุมแรงดัน ที่เอามาขับมอเตอร์นะครับ ไม่ให้มอเตอร์เนี่ย มีกระแสหรือแรงดันที่สูงเกินไปนะครับ
ดังนั้นนะครับนี่ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดของ งานขับมอเตอร์นะครับ
ครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ